เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี มอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมพิธี และรับมอบโล่เกียรติคุณผู้สนับสนุนโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมอาคาร สาม โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี